สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูต้นยีราฟนะครับ อันนี้ปลูกไว้แปลงนี้ปลูกไว้ประมาณ สามสี่ร้อยต้นนะครับ ปลูกไว้เมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับ มาดูการเจริญเติบโตของต้นกันครับ โอ้ นี่นะครับ นี่สูงประมาณ น่าจะประมาณ เกือบเกือบสองเมตรแล้วนะครับ โตไวมากเลยนะครับ อันนี้หกเดือนนะครับ นี่ครับ แต่บางต้นก็ไม่โตนะครับ แต่ต้นที่โตนี่คือโตไวมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะสองเมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ครับ ครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ ต้นเล็กก็มีนะครับ ไม่โตก็ไม่รู้ เพราะว่าสาเหตุอะไรนะครับ ส่วนต้นตายก็มีนะครับ นี่หายไปเลยนะครับ คือตายไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหลืองครับ กำลังจะตาย นี่ครับ ส่วนต้นที่โตก็โตเอาโตเอาเลยครับ อ่า นี่ครับ โตไวมากนะครับ อันนี้หกเดือนนะครับ นี่ครับ อันนี้ตายนะครับ เป็น เป็นหนอนเจาะนะครับ ผมไปถามให้ร้านขายพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรดู เขาบอกว่าเป็นพวกหนอนเจาะนะครับ ซึ่งก็ได้ฉีดยาไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็เอาไม่อยู่นะครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอจบแค่นี้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ที ให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะสูงขึ้นขนาดไหนนะครับ